สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับเครื่องเชื่อมเลเซอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องเชื่อมเลเซอร์ที่ระบายความร้อนด้วยสารทำความเย็น สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดพัก และมีน้ำหนักเบา ห้าสิบห้า กิโล สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก
ส่วนคุณสมบัติของเครื่องก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นไฟบ้านสามารถเสียบปลั๊กและใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเชื่อมตัดแล้วก็ cleaning ได้นะครับ จะเป็นทั้งสามระบบในตัวเดียวกันนะครับ
เหมาะกับงานเชื่อมอุตสาหกรรมหลายประเภท เช่น เครื่องครัวสแตนเลส งานท่อระบายอากาศ งานผลิตสแตนเลสต่างๆ ราวบันได เฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน รวมถึงงานเชื่อมลิฟต์
ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับก็จะมีเป็นอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ สายกาวนะครับ แล้วก็นี้เป็นสาย control นะครับ ที่ต่อกับ power source ไป feeder นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสาย power นะครับ สายไฟเข้าเครื่องนะครับ ส่วนสีส้มเส้นนี้ก็คือจะเป็นสาย liner นะครับ เป็นตัวนำลวดนะครับ ส่วนของตัวเครื่องก็จะมีเป็นหัวเชื่อมนะครับไว้สำหรับจ่ายลำแสงเลเซอร์นะครับ มาสู่การหลอมละลายที่ตัวลวดแล้วก็ชิ้นงานนะครับ ตัวนี้ส่วนในสายเนี่ยจะมีเป็นสาย fiber optic นะครับ ตัวนี้ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ feeder นะครับ ตัว feeder ก็คือเป็นตัวขับลวดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสอง roller นะครับ ในตัวขับลวดเพื่อให้ลวดเนี่ยมีความเสถียรต่อการเชื่อมมากที่สุดนะครับ ตัวนี้ ต่อไปเรามาดูวิธีการประกอบอุปกรณ์เข้าตัวหัวเชื่อมเลเซอร์กันนะครับ นี้ ครับ ประกอบ liner เข้าไปก่อนนะครับ อันนี้ส่วน ของหัวเชื่อมนะครับ ก็จะมี liner นะครับ แล้วก็ประกอบเข้ากับหัวเชื่อมนะครับ ต่อมาหน้าเครื่องนะครับ ก็จะมีสาย power นะครับ อันนี้เป็นสายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไฟบ้านเรานะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ก็จะมีตัวล็อกเป็นตัวกันดึงกันกระชากนะครับ แล้วก็ต่อมานี่จะเป็นสาย feeder นะครับ สาย control นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสายกาวนะครับ ยึดจับชิ้นงานนะครับ ตัวนี้ แล้วก็สายแก๊ส ส่วนแก๊สตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งอาร์กอนแล้วก็ไนโตรนะครับ ใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้งานของตัวเครื่องกันนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยครับ หน้าเครื่องเวลาเราเปิด on เครื่องปุ๊บเนี่ยจะขึ้นชื่อโลโก้มานะครับนี้เราก็กด อ่าก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นโปรแกรมให้เรา save นะครับ มีทั้งหมด สิบห้า โปรแกรมนะครับ สามารถเซฟโปรแกรมได้ สิบห้า โปรแกรม แล้วก็สามารถเซฟทับได้นะครับ แล้วก็ ส่วน หนึ่งถึงห้า ตัวนี้จะเป็น โปรแกรม standard จากโรงงานนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตั้งค่าก็คือเราจะเลือกโหมดไหนก็ได้ แล้วเราก็เข้าไปทำการตั้งค่านะครับ ครับอ่าแล้วก็กดนะครับ พอเข้ามาในหน้าจอนี้แล้วก็คือเราสามารถตั้งค่าการใช้งานในการเชื่อมได้นะครับ ว่าเราต้องการเชื่อมชิ้นงานอะไร เราก็กดครับ อันดับแรกนะครับก็คือในโหมด power นะครับโหมด power ตัวนี้มันมันจะเป็นพลังงานนะครับ เพื่อ ช่วยในเรื่องของการหลอมละลายของลวดนะครับ ก็อันที่สองเฮิร์ตนะครับก็คือเป็นค่าความถี่นะครับ สามตัวนี้ก็คือจะเป็นค่าการทำงานของเลเซอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเฮิร์ตนะครับของความถี่ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับแนวเชื่อมให้เป็นรูปต่างๆได้นะครับ แล้วก็ต่อมานี้จะเป็นเลเซอร์นะครับนำเข้าเพื่อเลนส์ที่เราต้องใช้ในการเชื่อมนะครับ แล้วก็จะมีระยะเวลาในการหน่วงของการเชื่อมนะครับ แล้วก็เวลาเพิ่มพลังของตัวพลังงานนะครับของเลเซอร์นะครับ และลดความเร็วของตัวพลังงานนะครับทีนี้เราก็ทำการเซฟนะครับ ว่าเราตั้งไปเท่าไหร่ ครับสมมติว่า power power ผมตั้งไว้ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือขนาดของชิ้นงานที่มี ความหนาที่สามมิลนะครับ เราใช้ที่ power เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือการหลอมละลายนะครับ ผมใช้ที่อยู่ที่ สามพัน นะครับ ส่วนความถี่ผมใช้ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่ตัว หน้า feed กันต่อเลยนะครับ หน้าจอก็จะมีให้เลือก ฟังก์ชันนะครับ การใช้งานต่างๆนะครับ เรื่องของความเร็วลวดนะครับ ป้อนลวดมาในในเวลาขณะที่เราเชื่อมนะครับ แล้วก็จะมีลวดป้อนลวดออกมานะครับ ที่หัวเชื่อมนะครับ ผ่าน liner นะครับ แล้วก็นี้ตัวดึงลวดกลับนะครับ ส่วนโหมดในการใช้งานนะครับก็จะมี การตั้งค่านะครับ ในตัว หน้าจอตัวนี้ก็จะบอกว่า ความเร็วลวดขนาดเชื่อมเสร็จแล้วดึงลวดกลับกี่มิลนะครับ แล้วก็ขนาดของตัวลวดเนี่ยไม่ให้ติดกับชิ้นงานเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีความเร็วนะครับ ดึงลวดออกนะครับ ดึงลวดเข้านะครับ หลังจากนั้นเราก็บันทึกเข้าไปนะครับ นี้เสร็จแล้วเราก็ ย้อนกลับนะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ที่แถมมากับเครื่องนะครับ ที่ใช้ในการเชื่อมนะครับ ก็จะมีเอ่อมีหัวนะครับ nozzle นะครับ ก็คือเป็น เอ เอส สิบสอง นะครับ ซี เอส สิบสอง นะครับ ก็ ซี เอส สิบหก นะครับ แล้วก็จะมีตัว เอส เอฟ นะครับ สิบหก นะครับ แล้วก็จะมีหัวสำหรับใช้ในการตัดนะครับ แล้วก็ใช้ในการ cleaning ส่วน อุปกรณ์ก็จะมีประแจสำหรับขันยึด nozzle นะครับ แล้วก็ยึดตัวหัวประคอง liner นะครับ แล้วก็จะมี roller นะครับ roller ก็จะแถมมาให้ทั้งหมด สอง ชุดนะครับ มี ศูนย์จุดแปด แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ สอง ลูก แล้วก็ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหก สอง ลูกนะครับ เราสามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นงานที่เราจะเชื่อมนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแว่นนะครับ แว่นตัวนี้เป็นเป็นแว่นเลนส์สำหรับตัดแสงนะครับ ในการเชื่อมเลเซอร์นะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่มีแว่นเนี่ยเราก็ไม่สามารถเชื่อมได้นะครับ สายตาเราจะเสียนะครับตัวนี้ แล้วก็ต่อไปเนี่ยผมเนี่ยจะสาธิตในเรื่องของเครื่องเชื่อมเลเซอร์นะครับ เอามาเชื่อมรถเข็นนะครับ ไว้สำหรับวางเครื่องนะครับ เป็นงาน ดี ไอ วาย นะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ก็คือมีแก๊สนะครับอาร์กอนนะครับ ปริมาณแก๊สที่ใช้ก็อยู่ที่ สาม บาร์นะครับ แล้วก็ส่วนลวดที่ใช้นะครับ ก็คือจะเป็นลวดบิ๊กทั่วไปนะครับ เป็นไซส์ขนาด หนึ่งจุดสอง นะครับ ในการเชื่อมนะครับ